สวัสดีทุกคนครับผมต้อนรับเข้าสู่ Channel KRITXZEED เราอยู่กับ Plant vs Zombie เหมือนเคยวันนี้จะมาพาเล่นมินิเกมนะครับผม จากคราวก่อนเราซอมโบทานี่ไปแล้ววันนี้เราจะมาดู Walnut Bowling คือผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับ ไอตอนด่านอะไรสักอย่างอะทับ5ที่เราเคยเล่นนะครับ น่าจะประมาณว่ากลิ้งอะกลิ้งไปให้มันโดนใช่ไหม จัดไป อันนี้มาแบบมินิเกม ผมไม่แน่ใจว่าไอการจำได้ว่ามันจะเด้ง เลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยชนลองดูได้ไหม อุ้ยเดี๋ยวนะ explode อันนี้เป็นยังไงอ่ะ กลิ้งแล้วระเบิดอ๋อโอเค เดี๋ยวนะครับถ้าชนตัวนี้มันจะเด้งเข้านี่ ถ้าชนอันนี้จะเด้งเข้าด้านใน โอเค ปึ๊บ อ๋อโอเค ปึ๊บ โอ้ แต่จังหวะการเด้งนี่ผมว่าเรา ไอ้นี่ยากมากเลยอะ โอเคครับน่าจะประมาณ3แบบเหมือนเดิม เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บอันนี้เด้งเข้า สวย กิ้งไปลูก โอ้โห อย่างแข็งอ่ะ ผมว่าเราต้องรอให้มันมาใกล้ๆก่อนไหมแล้วแบบมันจะได้เด้งโดนหลายๆตัว อันเนี้ยไปเลยครับ สวย อันนี้น่าจะเด้ง เอาเว้ยไม่โดนด้วย ต้องเฉียวแล้วนี่แหละ3เด้งอันนี้ก็จะเด้งเข้าไปทางซ้าย อันนี้ไปกลางเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่โดนว่ะเฮ้ย อันเนี้ยจัดไป3ตัวสวย อันนี้เด้งเข้าไปเอาอันนี้เด้งออกเหรอ ฮิวเวฟมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเด้งเด้งมากใช่ไหมเด้งมากใช่ไหม นี่จัดไปแบบนิ่มๆนิ่มอีกรอบนึง จัดไปครับ โดดมาอีกแล้วทุกคน ช่วยด้วย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้ย จะเข้าบ้านผมแล้ว ขอหนึ่งอัน นี่ระเบิดไปโอ้เดี๋ยวนะมันโดนตัวเดียว โอเค ไม่อยู่ด้วยอ่ะเนี้ย โอ้ยตายแล้วทุกคน ขออันนึง โอ้รถปูผมไปแล้วครับโอเค เราจับจังหวะเด้งแบบ ไม่ค่อยอยู่เลย อันนี้น่าจะต้อง โอเค อันเนี้ย ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้เด้งเก่งจริงๆ หนีไปก่อนครับเด้งไปโอเค เพราะว่าไอ้รถไถนี้น่าจะใช้ได้แค่ แถวละครั้งเนาะใช่ไหม โอ้อยากได้ระเบิดมากอยากได้ ระเบิดมาก ไปหนึ่งชุดก่อน ขอแบบ เบิ่มเบิ่ม โอเคไอ้ตัวนี้โดนครั้งเดียวตายไม่เป็นไร สวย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 มากสวยมาก ขอแบบเบิ่มเบิ่มได้ไหมเบิ่มเบิ่มเออ โอ้โหมากันชุดใหญ่แล้วโอเค ชุดใหญ่อย่างนี้ขอแบบ เน้นๆเดี๋ยวขอเน้นแถวนี้ก่อนครับ โอเค มันแบบมันเด้งไกลมากเลยมันเด้งไกลมาก ไปลูก โอเค ไปอีกเด้งเด้งเด้งโอเค เด้งรอบนึง สวย ตัวนี้ก่อน ตัวไหนเดินเข้าก่อนโอเคตัวนี้ปึ๊บ เมื่อไหร่ตัวระเบิดจะมาสักทีวะเนี่ย โอ้ยตัวป่องแปงอยู่ ตัวป่องแปงอยู่นี่เอาตัวป่องแปง โอเค ไออันนั้นปล่อยได้ไหมนะ ผมว่ายิงไงก็ไม่ตาย โอ้โหเว็บใหญ่ครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ยังไม่เสีย โอ้ยแต่ต้องการอันนี้ต้องการอันนี้ต้องการอันนี้ ไม่งั้นมันเข้าบ้านแน่ทุกคน อันอื่นช่างมันแล้วเอาอันนี้ก่อน โอเค ไถไปไถไป เหลือสองแถวนี้ ไอ้แถวนี้นี่มาเต็มเลย โอ้มันโดนแค่แบบ ด้านหน้า ขออนุญาตเอานี้นะครับ โอ้รถไถใช้คุ้มใช้คุ้มสุดๆใช้คุ้มสุดๆ ไป หนังสือพิมพ์หายแล้วมึงโอ้วิ่งแล้วมันวิ่งแล้วทุกคนโอเค รอดไหมรอดไหม เหลืออีกสอง ไม่มีมาเพิ่มแล้วเนาะ สวย โอเค เรียบร้อยครับ ได้เพชรแล้ว โอ้ สรุปก็คือผมว่าตอนแรกเราอะปล่อยเร็วไปนะมันแบบแล้วมันเด้งไม่ชนกัน เนาะใช่ไหม นะครับ ก็ดีนะที่มันมีรถไถไม่งั้นเกือบตายนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็คลิปสั้นๆสำหรับมินิเกม Walnut Bowling นะครับผมแล้วคลิปหน้าเจอกันแน่สำหรับแม็กชีนครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ